ลุงเพิ่นก็ได้ขึ้นรถแล้วเนาะทีนี้เฮาสิเริ่มออกเดินทางแล้วเนาะแดดก็ร้อนเด้ย้านเขาเจ้าเลิกการเด้เนาะโอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็มาฮอดห้องหมอแล้วเนาะบ่แม่นห้องหมอเนาะห้องการสาธารเนาะเรามาฮอดห้องการสาธารเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เออเนาะพอลุงเพิ่นเพิ่นตาบอดเนาะทุกคนเราต้องได้จับจับแขนจับมือเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปถามเนาะเฮาสิถามแพทย์ถามหมอเขาเจ้าว่าเขาเจ้าซักอยู่บ่นี่เนาะทุกคนซึ่งว่า หลานน้อยก็จูงแขน <laughs> จูงแขนลุงมาเอาบ่ซักเดี๋ยวลุงสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอรถ Channel มื้อนี้ไอรถจะพาลุงไปซักยาเนาะซึ่งว่าลุงเพิ่นอยากไปซักยาเพิ่นย่างมาหาฮอดเฮือนพี่เลยเพิ่นว่าลุงเขาคือลุงตาบอดนั่นแหละเนาะซึ่งว่าเพิ่นตาบอดเพิ่นมาเมื่อกี้ก็มาคนเดียวมื้อนี้บ่มีไผมาส่งปกติแล้วจะมีเด็กน้อยมาส่งเพิ่นเนาะมื้อนี้เพิ่นย่างมาเองเลยเพิ่นว่าหลงทาง <laughs> หลงทางอยู่เทิงบ่อนหนึ่งเพิ่นว่าเมื่อกี้ <laughs> เพิ่นก็สู้สนย่างมาฮอดเฮือนนี่จนได้เพิ่นว่าอยากให้ไปส่งเพิ่นไปซักยาโควิดเนาะยากันโควิดนี่แหละอยู่ที่พุ่นแหละอยู่ห้องการสาธารณพุ่นแหละแล้วก็เมื่อกี้เราว่าสิไปเนาะฝนตกเลยบ่ทันได้ไปแล้วก็เราก็กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะซึ่งว่าเราสิเอารถจักรไปแต่ว่าลุงเพิ่นขี่เพิ่นน่าจะนั่งลำบากเนาะเราสิยืมรถอีแตนเนาะรถอีแตนของเอื้อยเพิ่นไปยืมไปส่งเราเพราะว่าเราเป็นคนตาบอดเนาะนั่งรถจักรก็อันตรายเดี๋ยวจักหน่อยเราสิออกเดินทางไปเลยเนาะนี่ให้ให้ทุกคนเบิ่งลง <laughs> นี่เลยนี่ <laughs> นี่เนาะแต่ว่าเราสิไปส่งลุงเพิ่นซักยาป้องกันโควิดเนาะทุกคนลุงเพิ่นว่าอยากซักเนาะเพราะว่าย้านโควิดเพิ่นว่าถึงว่าตาบอดบ่ได้ไปได้มาไสก็แล้วแต่แต่ก็ย้านเนาะเพิ่นว่าเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นรถนำกันเลยเนาะขึ้นรถเดี๋ยวเอาไปซักยาไปส่งลุงไปซักยากันเลยเพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยย้านเขาเจ้าสิเลิกการก่อนนี่เลยเนาะทุกคนซึ่งว่าเปรี้ยวเนาะหลานน้อยกำลังจับแขนจูงแขนลุงไปขึ้นรถเนาะเอามาทางพี่แม่เปรี้ยว <laughs> ขึ้นบ่ถึกเบื้อง <laughs> นี่เนาะซึ่งว่าลุงเราเป็นคนตาบอดเนาะทุกคนนี่ลุงเราเป็นคนตาบอดซึ่งว่าเพิ่นอยากไปซักยาป้องกันโควิดเอาสิไปส่งเพิ่นเนาะจะเอารถจักรไปมันอันตรายมันค่อนข้างอันตรายนี่เอาเอารถยืมรถอีแตนเอื้อยเนาะไปเออบอกเรานั่งไม่เปรี้ยวเต้นเออเต้นลุงกี้ เจนลุงกัลมัดเลยนี่เออ
เออเดี๋ยวนี้แหละ หาเกือบให้มันนอกเกือบโดนปนเกือบไปเหี้ยอยู่ทำไปกับป่า
นี่เนาะทุกคนว่าลุงเราขึ้นแล้วเนาะเราก็บ่เคยขี่เนาะนี่เราขึ้นแล้วหลานน้อยเนาะไอ้เปรี้ยวเป็นผู้จูงแขนเราขึ้นไปเพราะว่าเราเป็นคนถือกล้องเนาะหลานน้อยถือบ่ได้ปกติเราก็สิเป็นคนจูงแขนขึ้นไปนี่แหละตอนนี้เราสิเริ่ม
หาเกือบไปติ่ง
ออกเดินทางไว้เนาะทุกคนเนาะ
ไปมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิไขประตูก่อนไขประตูเฮือนก่อนไขประตูเฮือนแล้วเราสิไปส่งเพิ่นเนาะไปส่งเพิ่นฮอดอยู่ห้องหมอเพิ่นนี่เลยเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ลุงเพิ่นก็ได้ขึ้นรถแล้วเนาะนี่เห็นบ่ลุงเพิ่นก็ได้ขึ้นรถแล้วเนาะทีนี้เราสิเริ่มออกเดินทางแล้วเนาะแดดก็ร้อนเด้ยานเขาเจ้าเลิกการเด้เนาะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ห้องการสาธารณะเนาะทุกคนเนาะนี่เลยเนาะทุกคนเราถ่ายบรรยากาศหนทางให้เบิ่งคร่าวๆเนาะทางเป็นบวกเป็นหนองเลยทางนี่เลยเนาะทุกคนนี่ก็เป็นบ้านลุงกับหลานเนาะโอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เราก็มาฮอดห้องหมอแล้วเนาะบ่แม่นห้องหมอเนาะห้องการสาธารณะเนาะเรามาฮอดห้องการสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ซึ่งว่าแต่บ่เห็นที่ว่าคนเขาเจ้าซักเลยนะคนที่ว่าแพทย์ประจำเนี่ยบ่เห็นเขาเจ้าเปิดห้องการนะเนาะตอนนี้ลุงก็เพิ่นก็ยังนั่งอยู่รถเนาะทุกคนนี่เห็นบ่ลุงเพิ่นก็ยังนั่งอยู่รถเลยทุกคนลุงกับหลานน้อยกับเปียวใส่ผ้าปิดปากมาอย่างดีเพราะว่าป้องกันเนาะมาฮอดบางทีแล้วก็ยันแพทย์หมอเขาเจ้าสิเว้าเราต้องใส่ผ้าปิดปาก <laughs> นี่เนาะตอนนี้เดี๋ยวเราสิเอาลุงลงมาเนาะไอ้เปียวจับแขนลุงลงมามา เออเนาะพอลุงเพิ่นเพิ่นตาบอดแล้วทุกคนเราต้องได้จับจับแขนจับมือเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามเนาะเราสิไปถามแพทย์ถามหมอเขาเจ้าว่าเขาเจ้าซักอยู่บ่มื้อนี้วันศุกร์เนาะเป็นวันศุกร์ตอนแลงอยากเขาเจ้าเอาให้งานอยากเขาเจ้าบ่ซักให้เนาะเดี๋ยวสิไปถามเนาะนี่นี่เลยเบิ่ง <laughs> ลุงเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากมาซักยาโควิดเพิ่นว่าย้านเพิ่นก็ย้านคือกันนี่เนาะทุกคนซึ่งว่า <laughs> หลานน้อยก็จูงแขน <laughs> จูงแขนลุงมาเขาบ่ซักเปียวลุงมื้อนี้เขาบ่ซักวันศุกร์เลยเด้มื้อนี้วันศุกร์ตอนแลงเขาเจ้าก็พักเสียเที่ยวแล้ว <laughs> มาแล้ว <coughs> วันจันทร์พุ่นแหล้วเด้อจึงมาซักมื้อนี้เขาเจ้าบ่ซักนี่เนาะทุกคนคือว่าเรามาฮอดห้องการสาธารณเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ซักเนาะเดี๋ยวสิพาลุงกลับเลยเนาะเดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาใหม่ไป
อืมอืม
<laughs> อยู่เกียนคำเดี๋ยวไปวันศุกร์ตอนแลงกันนี้เขาให้งานมื้อนี้พักผ่อนเริ่มพักแล้วเอานี้ฝนก็เริ่มย้อย <laughs> เริ่มตกเลยเนาะทุกคนฝนเริ่มตกเลยเปรี้ยวค่อยไปได้จับแขนลุงค่อยย่างไปเดี๋ยวนี่เลยทุกคนซึ่งว่าฝนก็ย้อยเนาะฝนย้อยฝนเริ่มย้อยเริ่มตกมาแล้วเดี๋ยวสิกลับกันเลยเนาะไปมาพาลุงขึ้นรถเลยนี่เลยทุกคนเอารถอีแตนนี่มาแล้วซึ่งว่ามื้อนี้ยืมรถเอื้อยมาเนาะคอมพอดีเอื้อยเราไปเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเฮาเด้เนาะเฮาก็เลยยืมรถเรามาส่งลุงเพราะขี่รถจักรมามันยากเนาะลุงเป็นคนตาบอดเด้ขี่รถจักรก็ลำบากโอเคเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เขาเจ้านะเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เด้เนาะเขาเจ้าก็น่าจะพักเวียกเนาะมันเป็นวันศุกร์ตอนแลงเลยเขาเจ้าพักเวียกเขาเจ้าได้เข้ามาแล้วก็พร้อมพอดี <laughs> เขาเจ้าบ่ประจำอยู่เขาเจ้าว่าวันจันทร์เนาะวันจันทร์จึงมาเดี๋ยวเราสิไปส่งลุงเพิ่นซื้อเครื่องก่อนเนาะเพิ่นว่าก่อนสิกลับเพิ่นจะไปซื้อเครื่องไปซื้อผ้าเช็ดเพิ่นอยากได้ผ้าเช็ดคอมพอดีเราบ่ได้เอาเงินมาทุกคน <laughs> เมื่อกี้เพิ่นก็บ่เว้าเนาะเราลืมเนาะบ่ได้เอาเงินมาเด้แล้วเพิ่นว่าเอาเงินมาได้ สิบพัน กีบ สิบพัน ไปซื้อผ้าเช็ดผ้าเช็ดน้อยอะไรจักสิซื้อได้บ่ได้เนาะเราลองไปถามจีนเบิ่งว่าเขาขายผืนเท่าใดไปถามอยู่ตลาดเบิ่งเนาะถ้าผืน สิบพัน เราก็สิได้อยู่เพราะลุงเพิ่นเอาเงินมา สิบพัน กีบเพิ่นมีแต่ สิบพัน เราก็ลืมบ่ได้เอาเงินมาเนาะคิดเอามาซักยาอย่างเดียวฟ้าวมีเวียกเด้เดี๋ยวเราสิไปส่งลุงเพิ่นซื้อผ้าเช็ดติเนาะผืนเงิน สิบพัน กีบสิซื้อผ้าเช็ดได้อยู่บ่เราไปติดตามเบิ่งนำกันถ้าบ่ได้ <laughs> แล้วมื้อหน้าค่อยซื้อให้ลุงเพิ่นเนาะไปเดี๋ยวเราไปซื้อผ้าเช็ดให้ลุงเพิ่นก่อน นี่เลยเนาะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้เขาก็มาฮอดร้านขายยาของแม่แล้วเนาะคือว่ามาส่งลุงเพิ่นเอายาเนาะนี่ นี่ ซึ่งว่าเพิ่นไปสักยาโควิด <laughs> บ่ได้สักเนาะมื้อนี้ <laughs> เสียเที่ยวเขาก็เลย เพิ่นว่ามื้อคืนเพิ่นนอนบ่หลับหมดคืนว่าไอเนาะเพิ่นว่าไอเจ็บคอ แล้วก็เจ็บกระเพาะได้เพิ่นว่า เฮาก็เลยมาส่งเพิ่นมาเอายานำแม่เนาะนี่ นี่เลยนี่จะเป็นยาเนาะนี่ นี่ได้ประมาณ สี่ห้าอย่างพุ่นละยาเพิ่นว่า ยาดีไอได้ยา ที่เจ็บกระเพาะเอ่อเจ็บมี หลายอย่างเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่ลำแบ่งให้เนาะ นี่ ซึ่งว่าเราก็มาเอายานำแม่อยู่พี่เนาะอยู่ร้านขายยาอยู่อันพี่เนาะอยู่บ้านโพนไซนี่เนาะ บ้านโพนไซเมืองผาอุดมนี่เนาะสำหรับใครที่ว่าสนใจอยากจะมาอุดหนุนก็มาอุดหนุนได้เด้อ ร้านขายยานี่ให้ทุกคนเบิ่ง นี่ นี่เป็นร้านขายยาของแม่แล้วเนาะใครที่ว่าสนใจอยากจะมา ปิ้นมาปัวพยาธิเนี่ยก็สามารถมาติดต่อได้ปัวครบทุกวงจรเลยเนาะ <laughs> ซึ่งว่า เดี๋ยวจักหน่อยเราสิเดินทางกลับเฮือนเนาะตอนนี้เราก็เอายาแล้วเนาะ นี่เอายาให้ลูกแล้วเราก็เอามักไม้เอาข้าวต้มขนมให้เพิ่นกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็อิ่มแล้วเพิ่นว่า <laughs> ขัดท้องแล้ว แล้วเราก็สิเดินทางกลับเฮือนกันเลยเนาะทุกคน เราปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่เนาะทุกคนเนาะ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ซองไอรถ Channel เด้อทุกคนเนาะถึงว่าเดี๋ยวเราสิพา
ไอ้รถแนวอันนี้มันสุดเลย
ลุงนี้เนาะ เราสิพาลุงเพิ่นกลับไปเฮือนเนาะทุกคนเนาะพาเพิ่นไปส่งเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่บ๊ายบาย นี่เลยทุกคนร้านขายยา
ไอ้แนวชนกมาไว้มาสะ
นางอำไพเนาะอยู่บ้านโพนไซบางเผาดมแขวงบ่อแก้ว
นกชนกเอาไว้ลูกนก
ยินดีบริการทุกท่านเนาะใครที่เป็น
นกชนก
พยาธิเนี่ยก็มาปิ้นปัวได้เนาะทุกคน